Baha'i Elections, and the World Order of Bahá'u'lláh.
การเลือกตั้งของบาไฮและระบบโลกของพระบาฮาอุลลาห์ การเลือกตั้งของบาไฮมุ่งพัฒนาสู่การเปลี่ยนแปลงทางสังคม สู่เอกภาพความยุติธรรมความสามัคคี ความเป็นประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชนสำหรับทุกคน สู่สันติภาพความมั่นคงความผาสุกและความเจริญรุ่งเรือง การเลือกตั้งของบาไฮมีสามระดับได้แก่ ธรรมสภาท้องถิ่น ธรรมสภาแห่งชาติ และสภายุติธรรมแห่งสากล ทุกสภาได้รับการนำทางทางจิตวิญญาณและความช่วยเหลือจากพระผู้เป็นเจ้า ในการเลือกตั้งของบาไฮ ห้ามการโฆษณาหาเสียงหรือเสนอชื่อผู้เลือกตั้ง ทุกคนทำการเลือกตั้งโดยยึดถือว่าเป็นภาระหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ ในการเลือกตั้งของบาไฮ ทุกคนเข้าร่วมด้วยมิตรภาพความสามัคคี ท่าทีที่อยู่ในสภาวะอธิษฐานด้วยความเต็มใจ และหันหัวใจไปยังพระผู้เป็นเจ้า ในการเลือกตั้งของบาไฮผู้โหวตควรสวดมนต์พิจารณาก่อนออกเสียงเลือกตั้ง ในการเลือกตั้งของบาไฮพึงทำการเลือกโดยปราศจากกิเลสปลอดจากอคติใดๆแม้เพียงเล็กน้อยที่สุด ในการเลือกตั้งของบาไฮพึงทำการเลือกตั้งโดยไม่คำนึงถึงสถานภาพทางวัตถุใดๆ ในการเลือกตั้งของบาไฮควรพิจารณาที่คุณลักษณะความจงรักภักดีอย่างไม่มีข้อสงสัย ในการเลือกตั้งของบาไฮมุ่งพิจารณาที่คุณลักษณะความอุทิศโดยไม่เห็นแก่ตัว ในการเลือกตั้งของบาไฮมุ่งพิจารณาที่คุณลักษณะจิตใจที่ฝึกฝนมาดี ความสามารถอันเป็นที่ยอมรับและประสบการณ์ซึ่งมีวุฒิภาวะ ในการเลือกตั้งของบาไฮ ทุกคนแสวงหาการนำทางและการรับรอง ด้วยการสวดมนต์อธิษฐาน ขอความช่วยเหลือจากสวรรค์และกรุณาธิคุณจากพระผู้เป็นเจ้า ในการเลือกตั้งของบาไฮ ทุกคนควรตระหนักระลึกเสมอว่าการเลือกตั้งของบาไฮเป็นหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ การออกเสียงเป็นโหวตลับระหว่างผู้ออกเสียงโหวตกับพระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น ในการเลือกตั้งของบาไฮ ทุกคนควรอยู่ในสภาวะสวดมนต์อธิษฐาน สำรวมกิริยาที่สุภาพและธำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมที่ดีงาม อันนำมาซึ่งความงดงามท่ามกลางความหลากหลาย ในการเลือกตั้งของบาไฮ ทุกคนต้องยอมรับคะแนนเสียงส่วนมาก เชื่อฟังและไว้วางใจสภายุติธรรม ในการเลือกตั้งของบาไฮ เก้าท่านแรกที่ได้รับคะแนนสูงสุดจะเป็นกรรมการสภา ทุกคนจะรับใช้ด้วยความถ่อมตน ปฏิบัติด้วยความรักและยุติธรรม ในการเลือกตั้งของบาไฮ ทุกคนพึงเชื่อฟัง และไว้วางใจธรรมสภา สภาแห่งการนำทางสวรรค์ และปฏิบัติโดยยึดถือว่าเป็นภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์และธำรงไว้ซึ่งท่าทีที่เปี่ยมไปด้วยสภาวะของการบูชาและการรับใช้ ในการเลือกตั้งของบาไฮ ชาวบาไฮ กำลังร่วมกันสร้างสรรค์สังคม สร้างระเบียบโลกใหม่ ในการเลือกตั้งของบาไฮ ห้ามการรณรงค์หาเสียง ห้ามการเสนอชื่อ จึงไม่มีการหาเสียง ไม่มีการเสนอชื่อ และเป็นโหวตลับ ระหว่างผู้โหวตกับพระผู้เป็นเจ้า ในปัจจุบัน มีการเลือกตั้ง ธรรมสภาท้องถิ่นมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แห่งทั่วโลก ธรรมสภาแห่งชาติกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ประเทศ และสภายุติธรรมแห่งสากลหนึ่งแห่ง ซึ่งตั้งอยู่ที่ศูนย์กลางบาไฮแห่งโลกในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของบาไฮ ณ กรุงไฮฟาประเทศอิสราเอลในการประชุมเลือกตั้งของบาไฮ ผู้ที่ได้รับเลือกได้รับเลือกในบรรยากาศแห่งจิตวิญญาณของสภาวะสวดมนต์อธิษฐาน ผู้เลือกเพ่งพิจารณาที่คุณลักษณะและคุณสมบัติของสมาชิกสภาอย่างสำรวมสงบเงียบ และลงคะแนนมโนธรรมของตนด้วยตนเอง สำหรับธรรมสภาท้องถิ่น และธรรมสภาแห่งชาติในอนาคตจะรู้จักกันในนามสภายุติธรรมท้องถิ่นและสภายุติธรรมแห่งชาติ